ดีค่ะ สวัสดีในยามเช้า แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสาร เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับคลิปสั้นแบบรัวๆ เพราะว่าก็มีข่าวคราวของผู้กองแคทเนี่ยเยอะมากเลย ก็เลยทำออกมาเป็นตอนๆ และในคลิปนี้อีกเช่นกันมีคนออกมาแสดงความคิดเห็นมีข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยจ้า สนธิออกโรงฟันธง ระบบป๋าดันมากบารมีมาโป๊แตกที่ผู้กองแคท รันทุกวงการ การเมือง การปกครอง นี่คือเรื่องราวของผู้กองแคท ร้อยตำรวจเอกหญิงอาทิติยาเบญจปักษ์ที่ผมต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่แค่เรื่องที่สังคมสงสัย แต่ถ้าจะให้ฟันธงแบบไม่ต้องอ้อมค้อมให้เสียเวลา ก็ฟันธงได้เลย น้องแคทมีป๋าดัน ที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลในทางการเมืองอย่างแน่นอน ป๋าดัน หรือลมใต้ปีกของสาวงามคนนี้ทำให้เธอบินสูงกว่าปกติ เหยียบย่ำระบบราชการและระบบคุณธรรมของประเทศไทย ให้มันล่มสลายอย่างน่าอดสูกรณีนี้สังคมไทยจำเป็นต้องชำระสะสางสอบสวนความจริงอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้เมาส์กันเล่นตามโซเชียล เพราะถ้าเรายังปล่อยให้มีระบบไต่เต้า แบบเย้ยฟ้าท้าดินแบบผู้กองแคท มันก็จะมีโอกาสที่คนอื่นๆจะแห่ลอกโมเดลผู้กองแคท มันก็จะมีโอกาสที่คนอื่นๆจะแห่ลอกโมเดลผู้กองแคทเพื่อเจริญรอยตาม ถ้าเป็นเช่นนั้นประเทศไทยก็คงจะเรือหายตุยโหงกันอย่างแน่นอนครับ เส้นทาง Fast Track ระดับดาวและความเร็วระดับจรวดของชีวิต ผู้กองแคทจะเห็นได้ชัดถึงความผิดปกติของระบบราชการ เส้นทางของเธอนั้นเริ่มต้นจากการเป็นนางงามเดินสายประกวดควบคู่ไปกับการเป็นนักร้องแนวเซ็กซี่ในวงการบันเทิง ก่อนจะก้าวสู่เส้นทางราชการครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นพนักงานวงดุริยางค์กองทัพบก แล้วก็เบนเข็มมาเป็นข้าราชการตำรวจ ติดยศสิบตำรวจตรีหญิงต่อมาก็ผ่านหลักสูตรกอส รุ่นที่ สี่สิบเจ็ด ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นทางลัดที่ใช้เวลาอบรมเพียงแค่ สี่ เดือนกว่าๆ เธอก็สามารถติดยศร้อยตำรวจตรีหญิง แล้วก็เป็นรองสารวัตรสังกัดสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติ เพียง แปด เดือนต่อมา ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เลื่อนขึ้นเป็นว่าที่ร้อยตำรวจโทหญิง ต่อมามิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก อีกเพียงปีเดียวก็ได้เลื่อนยศอีกครั้งเป็นว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิง ล่าสุดผู้กองแคทได้เรียนจบหลักสูตรปลัดอำเภอ รุ่นที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในวงการถือว่ายิ่งกว่าจรวดยิงไปโลกพระจันทร์ของจีนซะอีก และถูกบรรจุลงไปอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ แต่ปรากฏว่าอยู่ๆก็มีหนังสือจากท่านประธานรัฐสภา ท่านวันนอร์ มูฮัมหมัดนอมทา ขอยืมตัวผู้กองแคทไปช่วยงานรัฐสภาในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ แต่คราวนี้วาสนาไปไม่ถึงครับ รองอธิบดีกรมการปกครองกลับออกมาคัดค้านและปฏิเสธไม่ให้ไป โดยให้เหตุผลว่าการสอบได้ปลัดอำเภอ ต้องลงพื้นที่ไปทำงานเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ ทั้งหมดนี้ก็เลยโป๊ะแตก ทำให้สังคมต้องหันมาถามว่ากองแคทคือใคร ทำไมเธอถึงได้มีอภินิหารเยอะเหลือเกิน แถมร่ำลือกันด้วยว่าเป็นนางงามเดินสาย ดาราตัวประกอบ ข้าราชการยศร้อยตำรวจเอกหญิง ปลัดอำเภอ ซึ่งมีอัตราเงินเดือนน้อยนิดให้ไปเที่ยวต่างประเทศเป็นว่าเล่น แถมซื้อคฤหาสน์ราคา ห้าสิบ ล้านบาทในหมู่บ้านไฮโซให้อยู่ได้ด้วย เบื้องหลังความก้าวหน้านี้มันมีผู้มากบารมีที่วางแผนให้เธอเล่นการเมืองและผลักดันอย่างเต็มที่นั่นเอง แต่เมื่อดาวโชคของผู้มากบารมีเริ่มอับแสง อำนาจทางการเมืองสิ้นสุดลง ทำให้กรมการปกครองนั้นมีความกล้าหาญที่จะปฏิเสธคำขอได้ในที่สุด กรณีของผู้กองแคทอาทิติยาเบญจปักษ์นี้ ผมคิดว่าถ้ามีการขุดข้อเท็จจริง และเปิดให้มีการสืบสวนสอบสวน รวมถึงการไต่สวน ไล่เรียงเป็นคดีความขึ้นมา น่าจะมีข้าราชการทั้งข้าราชการและอาจจะรวมไปถึงข้าราชการทางการเมือง ติดคุกกันเป็นขโยงอย่างแน่นอน การยื่นใบลาออกจากราชการในเวลาต่อมาของผู้กองแคทจึงเป็นทางออกสุดท้ายเพื่อสยบข่าวลือทั้งหมด เรื่องของน้องแคทสำหรับผมแล้วนี่คือบทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ ผลจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมต้องติดตามกันเอาเองในอนาคต ผมมีหน้าที่ในการเล่าเรื่องแค่นั้น ไปดูที่ความคิดเห็น สมควรขุดประวัติและเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนทุกคน ใช่ เพราะว่ามันทำให้ระบบข้าราชการไทยนั้นเสียหายเป็นอย่างมาก ก็ไม่ได้ลาออกนะ ก็เห็นไปรับตำแหน่งแล้ว นี่คือระบบราชการค่ะ ถ้ายื่นจดหมายลาออกต้องยื่นล่วงหน้า สามสิบ วัน ไม่สามารถลาออกได้เลยนะคะ แล้วห้ามขาดงานเกิน สิบห้า วันจะโดนไล่ออกค่ะ ข้าราชการยื่นลาออกต้องยื่นเรื่องก่อน สามสิบ วัน ได้รับอนุมัติลาออกแล้วจึงจะมีผล ถ้ายื่นเรื่องลาออกแล้วไม่ไปทำงานเลย ขาดราชการต้องถูกไล่ออก อย่างนี้ไม่ใช่ลาออกครับ สังคมไทยก็เป็นแบบนี้เมื่อไหร่จะหมดสักทีนะ แบบนี้สมัยจอมพลป.กินข้าวกับนักข่าว บอกจะลาออก นักข่าวส่งข่าวออกอากาศวิทยุทั่วประเทศไทยทันที วันจันทร์มาทำงานปกติ ผมบอกแต่ยังไม่ออก ทำงานต่อ จบข่าว แบบนี้เขาไม่ได้ลาออกค่ะ เขาแค่เรียกร้องความสนใจ เอาเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ อยากดูคนชั่วติดคุก ระบบราชการไทยนี่บรรลัยเลยจริงๆ มีทุกหนทุกแห่ง เพราะว่าระบบการเมืองแทรกแซง ต้องปฏิรูประบบราชการให้มันดีกว่านี้ อย่าให้การเมืองเข้าไปแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ทุกส่วนในระบบราชการ พอได้แล้วหยุดเถอะ สงสัยที่บ้านเขาครอบครัวญาติญาติก็คงจะภูมิใจเนาะ ได้เลื่อนตำแหน่งไวขนาดนี้ อ้าว อย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาไม่ถือว่ามีความผิด เหยียบย่ำระบบราชการแบบนี้อย่าปล่อยผ่านนะคะ แล้วทำไมถึงไม่ดำเนินคดีล่ะ ความผิดชัดเจนแบบนี้ชาวบ้านผิดยังติดคุก ข้าราชการทำผิดยังอยู่เหนือกฎหมาย หรือว่ามีกฎหมายสำหรับตาสีตาสาประชาชนที่โดนลงโทษเท่านั้น กพ.ซึ่งเป็นองค์กรหลักในการบริหารบุคลากรภาครัฐ ควรที่จะเข้ามาสอบสวนเพื่อรักษาระบบคุณธรรมเอาไว้นะครับ ผมแหละที่เป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีลูกหลานทำงานในระบบราชการ ได้ด้วยความสามารถนะ ไม่ใช่แบบนี้ แต่พอเห็นแบบนี้แล้วก็ท้อกับระบบเร็วๆของประเทศไทยนะ แล้วคนดีๆเขาจะมีความมุ่งมั่นมีที่ยืนในอาชีพข้าราชการกันหรือเปล่าครับ ทำได้ทุกๆเรื่องเลยนะคนเนี้ย เพราะอะไรอะ เงินตัวเดียว เงินคือพระเจ้า แต่ความลับมันก็ไม่มีในโลกนะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย อ่านแล้วมาสะดุดตรงท่านวันนอร์ อ่านมาจนถึงจุดจุดนี้ เลิกที่จะเรียกท่านได้แล้ว เรียกแค่วันนอเฉยๆก็พอ วันนอจะกลายร่างเป็นวันเน่าก็วันนี้เนี่ยแหละ แกกะโหลกกะลา มีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าจะว่าวันนอเสียทีเดียวก็คงจะไม่ถูก วันนอก็น่าจะได้รับใบสั่งมา คนที่คุณก็รู้ว่าใคร ไม่มีความละอายใจเลย เขารู้กันหมดทั่วทั้งประเทศแล้วยังทำเฉยๆ หน้ามึน หน้าอ้านจริงๆ มีหลายคนเลยที่สงสัยว่า อ้าว แล้วทำไมยังไปรายงานตัวอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ทราบถึงระบบราชการไทยก็มีคนมาเฉลย บอกว่าคำสั่งลาออกยังไม่อนุมัติ คุณต้องไปรับตำแหน่งใหม่นะ จะหยุดไปทำงานเฉยๆไม่ได้ จะออกไปเองไม่ได้นะ ต้องรอให้เขาอนุมัติก่อน ช่วยบอกผมหน่อยสิครับว่าใครเป็นคนดันครับ ลมใต้ปีกของผู้กองต้องใหญ่มากๆเลย ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเลย ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว ใดๆก็คือนางไม่สะทกสะท้านจริงๆนะ ระบบราชการไทยมันเละตุ้มเป๊ะ คนที่เข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนตำแหน่งกันเหมือนว่าเป็นขนมปัง ผลงานไม่มี แต่ตำแหน่งวิ่งเร็วเหมือนจรวด คนทำงานดีๆ ตำแหน่งกลับแช่แข็ง เห็นคนอื่นเขากอบโกย แล้วเราจะนั่งเป็นหมาหอบแดดทำไม สุดท้ายก็เละตุ้มเป๊ะกันหมด ใช่เลย คิดว่าข้าราชการก็คงจะน้อยเนื้อต่ำใจ และอาจจะสงสัยกันว่าทำไมตัวเองถึงไม่ได้มีโอกาสเลื่อนขั้นแบบพรวดๆแบบนี้บ้าง อนาคตประเทศไทยอาจจะมีผบตรเป็นหญิงก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ <laughs> เอ๊ะ นี่เขาใช้ท่าไหนนี่ คนแก่ถึงได้ติดใจขนาดนี้ ผู้กองแคทแทนที่จะโชว์ผลงานการทำงานเพื่อประชาชน โชว์เสียงลูกคอซะงั้น ร้องดีเสียงดังดีแบบนี้นี่เอง ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องนั่งฟังผู้กองแคทร้องเพลง นี่หรือคือการแสดงวิสัยทัศน์ ความเป็นผู้นำของข้าราชการไทยยุคใหม่ ซี เอส ไอ แอล เอ แฉแบบดุดันไม่เกรงใจใคร การโยกผู้กองแคทไปศรีสะเกษไม่ใช่ความสมัครใจแต่เป็นเกมโยกชั่วคราว ที่ผู้กองแคทไม่พอใจสุดๆ และสุดท้ายก็ถูกดึงกลับ เพราะว่าเสี่ยนอหนูไม่สบายใจ ยังต้องการให้อยู่ใกล้ตัว มีคนวงในฝากถามมา ยศกองอาสารักษาดินแดนหรืออสที่ผู้กองแคทได้มา ได้มาได้ยังไง มีตำแหน่งเกี่ยวข้องอะไร แล้วมีผลงานโดดเด่นอะไร ในเมื่อกำลังพลอีกหลายพันนายทำงานแทบตุย อยู่ด่านหน้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ บางนายถึงขนาดที่ต้องเสียชีวิต หรือว่าต้องพิการซะก่อนถึงจะได้รับเกียรติยศนี้ แต่ผู้หญิงคนนี้กลับได้มาอย่างง่ายดาย นี่คืออภิสิทธิ์พิเศษเหนือกว่าคนอื่นใช่หรือเปล่า ฝากตั้งคำถามไปถึงข้าราชการประจำสูงสุดของฝ่ายบริหารที่ชื่อออ่าง เพราะถ้าจะอ้างข้าราชการกรมการปกครองทุกคนมีสิทธิ์ นั่นก็คือคำตอบที่ผิดมหันต์ ต้องไม่ลืมว่ากองอาสารักษาดินแดนเป็นองค์การที่ขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทย มีฐานะเป็นนิติบุคคล ไม่ใช่สังกัดกรมการปกครอง แต่กลับพยายามที่จะบิดเบือน ทำให้เกิดความเข้าใจผิด เพื่อใช้ยศ ตำแหน่ง และเครื่องหมายอสมาปนเปกับฝ่ายการเมือง สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องปกติธรรมดา แต่มันคือการทำลายระบบ และกระทบต่อขวัญกำลังใจของกำลังพลอส ที่เสียสละจริงจังในพื้นที่ที่เสี่ยงชีวิต ไปดูที่ความคิดเห็น ต้นสังกัดเงียบตามเคย ขุด ประจานขนาดนี้ตัวผู้กองคนสวยไม่สะทกสะท้านนี่ไม่แปลก เพราะเธอน่าจะแลกทุกอย่างมาตลอดเส้นทาง แต่ไอคนที่ลงนามเซ็นแต่งตั้งอนุมัตินี่มันช่างหนาและด้านมากๆ เข้าใจนะว่าเอาใจนาย มันไม่คิดหรอว่าวันหนึ่งถ้าถูกตรวจสอบขึ้นมา ชื่อของมันโชหราในเอกสารจะพังเอา อยากให้เรื่องถึงปปชเร็วๆ ช่วงนี้ก็แปลกนะ นักร้องนี่หายหัวกันไปหมดเลย นักร้องตอนนี้แดกกล้วยติดคอกันอยู่ครับ คงจะแดกทั้งต้นไปด้วย ตบทรัพย์สำเร็จ แบบนี้เขาเรียกว่าเอาหอเข้าแลกครับ ตัวทำลายระบบแท้ๆ น่าอ้านจริงๆค่ะ นี่คือความอัปรีย์ของการบริหารในองค์กร ไอ้นักร้องทั้งหลายมันอิ่มเงิน จนไม่ได้ยินไม่ได้เห็นอะไรอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลแล้ว ถามนิดนึง อนุ อนุของใครนะคะ <laughs> รวยขนาดหมื่นล้านนี่ไม่มีปัญญาเลี้ยง ต้องใช้ภาษีประชาชนไปเลี้ยงเมียน้อยตัวเองอย่างนั้นเหรอ ต้องรู้จักการสอบภาคต่างๆของการบรรจุเข้ามาเป็นราชการ มันมีทั้งภาคกอไก่ ภาคขอไข่ ภาคคอควาย ผมเดาว่าผู้กองก็คงจะทำคะแนนภาคคอควายเนี่ยได้ดีมากๆเลย จึงเป็นที่มาของสารพัดตำแหน่งสารพัดขั้นสารพัดยศในการทำงานครับ <laughs> ไปดูอีกความคิดเห็นหนึ่ง ปลัดอำเภอกับยศกองอาสารักษาดินแดน ปลัดอำเภอหรือเจ้าพนักงานปกครองถือเป็นผู้มีวิทยาฐานะโดยตำแหน่งตามข้อ สี่ วงเล็บหนึ่ง แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่า ว่าด้วยการขอพระราชทานยศกองอาสารักษาดินแดน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นอกจากนี้ปลัดอำเภอผู้จบหลักสูตรผู้บังคับหมวดอาสารักษาดินแดนก็เป็นผู้มีวิทยาฐานะตามข้อ สี่ วงเล็บสามด้วยเช่นกัน ผู้ที่จะขอพระราชทานยศกองอาสารักษาดินแดน นอกจากจะต้องเป็นผู้มีวิทยาฐานะอย่างหนึ่งอย่างใดตามข้อ สี่ แล้ว ยังต้องมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในข้อ ห้า อีกด้วย การเสนอขอพระราชทานยศกองอาสารักษาดินแดนต้องเป็นไปตามตำแหน่งหน้าที่ในข้อ หก โดยการขอพระราชทานยศครั้งแรกให้เริ่มขอพระราชทานยศต่ำสุด ปลัดอำเภอจะเริ่มที่ยศนายหมวดตรี และครองชั้นยศนายหมวดตรี เป็นเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อน จึงจะขอพระราชทานยศนายหมวดโท และนายหมวดเอกต่อไปได้ในหลักเกณฑ์เดียวกัน ปลัดอำเภอที่ครองชั้นยศนายหมวดเอกแล้ว หากยังอยู่ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ ต้องอยู่ในตำแหน่งรองผู้บังคับกองร้อย และได้รับพระราชทานยศนายหมวดเอกมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี และดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอ ระดับเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ จึงจะขอพระราชทานยศนายกองตรีได้ตามข้อ หก วงเล็บสี่ วงเล็บขอไข่ หมายเหตุเพิ่มเติมตามมาตราสามแห่งพระราชบัญญัติยศและเครื่องแบบผู้บังคับบัญชา และเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กำหนดให้ยศผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน มีตามลำดับดังนี้ นายกองใหญ่ นายกองเอก นายกองโท นายกองตรี นายหมวดเอก นายหมวดโท นายหมวดตรี นายหมู่ใหญ่ นายหมู่เอก นายหมู่โท นายหมู่ตรี ตามมาตราสี่บัญญัติเอาไว้ว่า ผู้ที่จะได้รับยศตั้งแต่ชั้นนายหมวดตรีขึ้นไปนั้น จะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งขึ้น นี่ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมที่มีคนนำมาแบ่งปัน เกี่ยวกับยศอส หรือว่าอาสารักษาดินแดน เพราะก็เห็นมีคนถกเถียงกันอย่างมากมายว่า เอ๊ะ แล้วมาเป็นปลัดอำเภอได้อย่างไร เรื่องนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยสำหรับใครที่อาจจะเบื่อว่า เอ๊ะ ทำไมมีเรื่องนี้บ่อยจัง แต่ว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าเรามีการเปิดโปงเรื่องนี้มาตั้งหลายปีแล้ว แต่ว่าเธอก็ยังอยู่ เธอก็ยังร่อนไปเรื่อย แล้วก็พยายามที่จะหลบหลีก ผู้บังคับบัญชาก็ออกมาแก้ต่างให้ ครอบครัวก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจกับการที่ได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้ของลูกสาว ดังนั้นมันก็คงจะค้านกับสายตาของประชาชน อย่างไรก็ดีอยากให้ประชาชนหันมาสนใจในสิทธิของตัวเองแล้วก็ผลประโยชน์ของประเทศชาติด้วย ตอนนี้ในช่องทางโซเชียลมีคนถกเถียงกันอย่างมากมายเลยว่าเสี่ยนอหนูนั้นคือใคร เพราะว่าก็จะมีคนพยายามที่จะลากไปถึงอีกคนนึง และมีการโยงไปถึงผู้มากบารมีอีกหลายๆคนเลยด้วยซ้ำ หากย้อนไปดูถึงข้อมูลของทาง ซี เอส ไอ แอล เอ หรือว่าทางคุณสนธิลิ้มทองกูล จะเห็นว่ามีความต่างกันอยู่ สนธิน่าจะชี้ไปที่อีกคนหนึ่งหรือเปล่า ส่วน ซี เอส ไอ แอล เอ จะชี้ไปที่อีกคนหนึ่งหรือเปล่า ด้วยคำใบ้หรือว่ารายละเอียด ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจลองย้อนกลับไปฟังใหม่ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว อย่าลืมช่วยกันคาดเดา อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น และใครที่อยู่ในแวดวงราชการมีอะไรน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าคับอกคับใจ สามารถมาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นหรือว่าข้อมูลต่างๆได้ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า